สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้คุณครูภูวดลชนีมาศเช่นเคยนะครับ แต่มาสอนในรายวิชาพื้นฐานนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับทุกคนก็จะมีหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเรียน Get What หนังสือแบบฝึกหัดนะครับ Get What นะครับ อันนี้ต้องใช้คู่กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนในหนังสือก่อน และให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด ซึ่งคุณครูจะสอนอธิบายให้ชัดเจนนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับไม่เสียเวลานะครับ มาดูกันเลย Get What ทายซิอะไรเอ่ยนะครับ ชื่อของหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับนะครับ เปิดไว้ มาดูหน้าสารบัญนะครับจะมีทั้งหมด 8 unit นะ แต่จริงๆต้องนับรวมบทแรกตัวนี้ครับ บทแรกนี้ที่ไม่มีตัวเลขก็คือ starter unit starter unit ก็คือบทเริ่มต้นนะครับนะจะมีคะแนนให้นะครับ Around the world นะครับมาดูหน้าตาเลย บทที่1 unit 1 starter unit คือ Around the world unit 1 คือ family and pets unit 2 คือ in the playground นะครับ unit 3 under the sea unit 4 นะครับ gadgets อธิบายก่อนว่าในภาคเรียนที่ 1 นี้ เราจะเรียนแค่หน้าซีกนี้นะครับ ก็คือ 5 บทนะครับ ตั้งแต่ starter ถึง unit 4 เนี่ย เราจะเรียนกันแค่นี้ ส่วนภาคเรียนที่ 2 เราจะเรียน unit 5 จนถึง unit 8 เลย 5 ถึง 8 เลยนะครับ แบ่งชัดเจนนะครับ ในแต่ละบทก็จะมีคะแนนเก็บนะครับดูเลยครับ บทที่ 1 starter unit Around the world นะครับก็จะเป็นรูปเด็กลายล้อมเลยนะครับไปกันอย่างรวดเร็ว ตรงนี้มาดูเลยครับAround the world ในที่นี้รอบๆโลกเนี่ยเกี่ยวกับประเทศที่อยู่รอบๆโลกนะครับมีงานให้นักเรียนแล้วนะครับ แน่นอนธงแต่ละธงเนี่ยเป็นของประเทศอะไร ซึ่งครูจะไม่บอกนะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปลงสมุดตัวเองและเขียนคำศัพท์จับคู่ให้ตรงกับภาพนะครับโดยคำศัพท์เหล่านี้ครูก็จะสอนอธิบายคร่าวๆนะครับว่าแต่ละคำเนี่ยมันอ่านว่าอย่างไรนะครับข้อ A เลยเนี่ย B R A Z I L อ่านว่าบราซิลนะครับ ประเทศบราซิล ต่อไป C H I N A China ประเทศจีนนะครับ C O L O M B I A โคลัมเบียนะครับ ประเทศโคลัมเบียนะครับ F R A N C E France ก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับ I T A L Y อิตาลีนะครับ ประเทศอิตาลี M E X I C O เม็กซิโกนะครับ ประเทศเม็กซิโกนะครับ R U S S I A รัสเซียนะครับ ประเทศรัสเซีย S P A I N สเปนประเทศสเปน ต่อไป T H E U N I T E D K I N G D O M The United Kingdom นะครับ สหราชอาณาจักรนะครับ ไป T H E U N I T E D S T A T E S The United States นะครับมาทบทวนอีกครั้งนะครับ A เลยบราซิล ประเทศบราซิล B China ประเทศจีน C โคลัมเบีย ประเทศโคลัมเบีย D France ประเทศฝรั่งเศส E อิตาลี ประเทศอิตาลี F เม็กซิโก ประเทศเม็กซิโกนะครับ G รัสเซียนะครับ ประเทศรัสเซีย H สเปนนะครับ สเปนนะ I The United Kingdom The United Kingdom สหราชอาณาจักรนะครับ J The United States สหรัฐอเมริกานะครับ10 ประเทศนะครับ อย่าลืมลอกคำศัพท์เหล่านี้ลงสมุดด้วยหาความหมาย จับคู่ภาพนะครับมีแบบฝึกหัด 2 แบบฝึกหัดแล้วครับที่ต้องลงสมุดอย่าลืมเขียนวันที่นะครับเราทำวันไหนก็เขียนวันที่วันนั้นนะครับ อย่างเช่นวันนี้เป็นวันพุธก็เป็น Wednesday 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 ที่ 18 นะครับ เดือนอะไร September นะครับ ปี 2021 นะครับ อย่าลืมนะครับ เราก็ไม่ได้เขียนวันที่กันนานแล้วนะ ก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูหน้านี้กัน เมื่อกี้หน้าคำศัพท์ อันนี้ให้นักเรียนฝึกท่องฝึกสะกดนะ เดี๋ยวครูจะให้อัดคลิปส่งนะครับ เป็นคะแนนนี้ อ่ะ10คำครูให้ไปเลย 5 คะแนนนะครับ 5 คะแนน ขอแค่นักเรียนสะกดได้ท่องได้โดยที่ไม่ต้องดูหนังสือนะครับ เหมือนเคยเราเรียนภาษาอังกฤษกันมาก็ต้องฝึกท่องนะครับ ฝึกจำแล้วก็มานำเสนอให้ครูฟังนะครับ ไม่มีหน้าชั้นเรียนตอนนี้เรามีแค่คลิปวิดีโอนะครับ ต่อไป read and listen นะครับเหมือนที่เคยนะครับ มาเข้าเนื้อหาเล็กน้อยเขาถามว่าบทข้อที่ 5 เนี่ย read and listen นะอ่านและฟังนะครับแต่ครูจะอ่านให้ฟังให้ดูจากภาพเลยว่าใครชื่ออะไรเป็นอย่างไรนะครับ เขาให้เราระบุตัวตนนะครับ Jules and Dennis we from France Jules and Dennis we เคยสอนแล้วคำว่า we แปลว่าพวกเรานะครับ มีหลายคนแล้วรวมตัวเราเองก็คือ we นะครับ from France France ตัวนี้ก็คือ ฝรั่งเศส แสดงว่าสองคนนี้ จูเลส and Denis จูเลสกับเดนิสเนี่ยเดนิสเนี่ย มาจากพวกเรามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ต่อไปโรซาชื่อผู้หญิงเนาะไม่ต้องทายว่าใคร I'm from the United States but my father from Spain โรซา I'm from the United States โรซาชื่อผู้หญิงเนาะต้องเด็กคนนี้แน่นอนแต่ผู้หญิง I'm from ฉันมาจากประเทศ the United States มาดู the United States ตัว J สหรัฐอเมริกา but my father from Spain แต่คุณพ่อของฉันเนี่ยมาจากประเทศสเปนนะครับโรซามาจากสหรัฐอเมริกา ส่วนพ่อของโรซามาจากประเทศสเปนนะครับจำให้ดี ไปมาเรีย มาเรีย I'm from Brazil อ้าวมาเรียเด็กผู้หญิงใส่แว่นคนนี้ มาจากประเทศบราซิลนะครับ ต่อไป มาดูคนนี้เลย อันตอน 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 แองตอนนะ I'm from Russia ดูจากสภาพอากาศและชุดที่เขาใส่ก็มาจากประเทศเมืองหนาวนะครับ ประเทศรัสเซียนะครับ นี้มาดูครับ เมื่อกี้เรารู้จักกันหมดแล้วทบทวนอีกครั้ง จูเลสกับเดนิส we from France France ประเทศฝรั่งเศสนะครับ Rosa I'm from the United States โรซามาจากสหรัฐอเมริกา but my father from Spain แต่พ่อของฉันเป็นคนสเปนนะครับ มาเรียบอกว่า I'm from Brazil นะ มาจากประเทศบราซิล อันตอนนะครับ จริงๆอ่านว่าแองก็ได้ อันก็ได้ครูอ่านว่าอันดีกว่า I'm from Russia ฉันมาจากประเทศรัสเซีย ไปมาดูนะครับ เรารู้อยู่แล้วทีนี้ว่าแต่ละคนแต่ละภาพเป็นใครจากประเทศอะไรนะครับ มาดูข้างล่างครับบทข้อที่ 6 match the question and answer then ask and answer match ตัวนี้ที่นี้แปลว่าจับคู่นะครับคำถามและคำตอบ และก็ถามตอบกันนะครับข้อที่ 1 ถามว่า where is Rosa from where เคยสอนไปเนิ่นนานแล้วนะครับว่า where แปลว่าการถามว่าที่ไหนสถานที่ไหนอย่างไรนะครับ is เป็นอยู่คือ Rosa from Rosa เนี่ยมาจากที่ไหนโรซานะครับ ไปดูรูปนี้นะอ้าวโรซาเมื่อกี้บอกว่า I'm from the United States โรซาบอกว่าฉันมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ทีนี้อันไหนสหรัฐอเมริกามาดูนะครับ มาดูฝั่งขวาเลยจับคู่ A B C D E นะครับ A บอกว่า he from Spain หืม he เขาผู้ชายแน่นอน สเปน โรซาอ้าวมันไม่ถูกกันแล้ว มันไม่เข้ากันแล้ว โรซาผู้หญิง he ผู้ชาย ปัดทิ้ง ทีนี้หาเลยดูง่ายๆเลยว่า ข้อไหนมีคำว่า she She แปลว่าผู้หญิงหล่อนนะครับจับคู่กันเลย from the United States ทีนี้ เราก็จะรู้แล้วว่าข้อไหนเนี่ย เป็นคำตอบของข้อ 1 ทีนี้นักเรียนก็ดูเลยครับ สังเกตง่ายๆเลย เราอาจจะแปลไม่ได้ เราอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมด เทคนิคง่ายๆ ดูชื่อ ข้อ 1 โรซาข้อ 2 Juliet and Dennis ดูภาพเลย ดูคู่เลยว่า นะลองทำเองดูนะครับ ข้อ 3 Maria from Brazil ข้อ 4 อันตอน from Italy ข้อ 5 Rosa father from แต่ว่าต้องดูคำถามด้วยนะครับว่า ถ้าขึ้นต้นด้วย where เนี่ยรู้เลยว่าจะถามว่าที่ไหนนะครับwhere สองข้อหนึ่งกับข้อ 2 และข้อ 5 จะถามว่า where นะครับ สังเกตให้ดี where are Juliet and Dennis from Juliet Dennis from นะครับ นักเรียนก็ลองดูภาพเลยว่าชื่อเนี่ยเขาตรงไหน ภาพไหนตรงกับชื่อนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูคำตอบที่มีชื่อประเทศจากในภาพนะครับ แล้วก็ มาตอบให้ถูกนะครับ โยงเส้นก็ได้ใช้ดินสอโยงนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 Is Maria from Brazil นะครับ ถ้าเป็นใช้ verb to be is am are ขึ้นต้นประโยคอย่างนี้เป็นประโยคคำถาม yes หรือ no นะครับ yes or no ใช่หรือไม่นะครับ ไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหนเลยอันนี้ ดูเลย Maria from Brazil Maria เนี่ย มาจากประเทศบราซิลใช่หรือไม่ ไปดูเลยมาเรียคนไหนเนี่ยสาวแว่นคนนี้ นะครับ I'm from Brazil ใช่ ถ้าใช่พูดว่าอย่างไร yes or no ถ้ามี is ขึ้นต้นเป็นเล็งได้เลยว่าข้อไหนที่มี yes or no ขึ้นต้นนี่คือคำตอบแน่นอน มาดูเลย ข้อไหนมี yes or no บ้างมีข้อ B และข้อ E นะครับลองนักเรียนลอง ดูนะครับว่าข้อไหน จะควรจะตอบกับข้อ 3 นะครับ เมื่อเขาถามว่ามาเรียเนี่ยมาจากบราซิลใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 is Anton from Italy อันตอนเนี่ย หนุ่มรัสเซียเนี่ยมาจากประเทศอิตาลีใช่หรือไม่ yes or no นะครับ เลือกตอบเลย B หรือ E นะครับ ดูนะครับ ข้อสุดท้าย where is Rosa Rosa ชื่อ Rosa ก็จริง แต่มีเครื่องหมาย apostrophe s ตัว s ตัวนี้คือเครื่องหมายแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ father อ้าว พ่อของ โรซา นะครับ ไม่ใช่โรซาโรซาข้อหนึ่ง พ่อของโรซามาจากประเทศอะไร ไปดูครับ นะ ผู้ใหญ่สุดหล่อคนนี้ มาจากประเทศอะไรนะครับเนี่ยมันบอกไปแล้วดูสุดท้ายนะครับ แล้วเลือกมาตอบให้ถูกนะครับ เมื่อนักเรียนโยงเส้นแล้วให้ลอก บทข้อที่6เนี่ย5ข้อเนี่ย ลงสมุดนะครับนะเว้ยลอกโจทย์ก่อนแล้วเราก็คำตอบที่เราโยงเส้นด้วยดินสอมาตอบ แล้วก็ข้อ2 3 4 5ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับหนังสือเรียนครูจะสอนไว้2หน้านี้ก่อนนะครับ บทที่1 Around the World ก็จะมีคำศัพท์ทั้ง10คำนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศรอบๆโลกนะครับต่อไปแล้วก็จะเป็นแบบฝึกหัด5ข้อนะครับดูจากภาพนะครับแล้วก็ดูจากคลิปที่คุณครูสอนเมื่อกี้และนำไปเลือกตอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมลอกลงสมุดด้วยทั้งวาด รูปธงนะครับแล้วเขียนคำศัพท์จับคู่เขียนความหมายของคำศัพท์ทั้ง10คำ และแบบฝึกหัดทั้ง5ข้อลงสมุดด้วยนะครับ และอย่าลืมว่าเราเสร็จแล้วเราก็ต้องอัดคลิปวิดีโอท่องคำศัพท์ส่งมาให้คุณครูนะครับ นะครูให้5คะแนนเลยท่องโดยที่ไม่ต้องดูหนังสือนะครับมีเวลาว่างอยู่บ้านแล้วก็ฝึกท่องนะครับเหมือนที่คุณครูเคยให้ทำสมัยตอนที่เรายังเรียน ออนไซต์หรือเรียนปกตินะครับนะถ้าเรียนกับครูก็จะทราบว่าคุณครูจะเน้นการท่องคำศัพท์นะครับเป็นพื้นฐาน